ปัญหาความยากจนยังเป็นปัญหาระดับประเทศ เป็นปัญหาที่ถูกแก้ไขครั้งแล้วครั้งเล่า ก็ยังไม่สามารถขจัดปัญหานี้ไปให้หมดได้ ด้วยสภาพเศรษฐกิจโดยรวมยังไม่ดีขึ้นมากนัก เมื่อเรามองภาพที่แคบลงอย่างจังหวัดบึงกาฬ หรือในหมู่บ้านบูรพา หมู่ที่เจ็ด ตำบลโนนสว่าง อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ก็พบชาวบ้านที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองบึงกาฬ ได้คัดเลือกนางบุญมีพาชื่น อายุ หกสิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ด หมู่ที่ เจ็ด ตำบลโนนสว่าง อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ อาศัยอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ คน ประกอบด้วย สามี บุตรชาย และหลานชาย ซึ่งเป็นครัวเรือนเป้าหมายตกเกณฑ์ มิติที่ สาม ด้านรายได้ ตัวชี้วัดรายได้เฉลี่ยของคนในครัวเรือน สามหมื่นแปดพัน บาท ต่อคนต่อปี ในระบบ ที พี แมป ก่อนนี้นางบุญมีพาชื่น ประกอบอาชีพรับจ้างกรีดยาง และรับจ้างทั่วไป ซึ่งมีรายได้ไม่ประจำ และรายได้ไม่เพียงพอ ซึ่งทางทีมพี่เลี้ยงในชุมชน ได้ใช้ทุนชุมชน พลังชุมชน ในการให้ความช่วยเหลือนางบุญมีพาชื่น ในการสนับสนุนฝึกอาชีพ ให้มีรายได้เสริมอีกหนึ่งช่องทาง เช่น การทอเสื่อกก การทอผ้า งานจักสาน รวมถึงการปลูกผักสวนครัว เพื่อลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ และเกิดการแบ่งปันแก่ชุมชน เพื่อเป็นการแก้จนแบบบูรณาการ นางบุญมีพาชื่น มีความตั้งใจเปลี่ยนแปลงชีวิต ดำรงชีวิตตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความขยันหมั่นเพียร เรียนรู้ไว ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมทักษะเสริมอาชีพ ก็สามารถเรียนรู้และจดจำ นำทักษะเหล่านั้นไปประกอบอาชีพเสริม ก่อเกิดรายได้มากขึ้น จนสามารถพัฒนาตนเองให้พ้นจากความยากจนได้ โดยได้รับความร่วมมือจากทีมพี่เลี้ยง ซึ่งประกอบไปด้วย ผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน อสม คณะกรรมการพัฒนาสตรี
ครับก่อนอื่นก็ ขอสวัสดีนะครับ ครับก็ผมนายศรีนวลจิตนอมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดบ้านบูรพา ตำบลโนนสว่างนะครับ ก็มีส่วนเข้ามาร่วมช่วยเหลือและเป็นทีมพี่เลี้ยงนะครับ เข้ามาช่วยเหลือ ผู้ตกเกณฑ์นะครับบ้านแม่บุญมี พาชื่นนะครับ แล้วก็ได้เข้ามาทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์รอบบ้านนะครับทำให้แกแล้วก็ ตอนนี้กำลังเข้ามาส่งเสริมนะครับอาชีพทางด้าน ทอเสื่อกกแล้วก็แปรรูปอาหารนะครับแล้วก็กลุ่มทอผ้านะครับที่เราจะ เพิ่มรายได้นะครับ ลดรายจ่ายให้กับแกนะครับแล้วก็ปลูกผักสวนครัวครับก็เป็นมีพี่เลี้ยงระหว่าง ทีมเทศบาลนะครับทีมเทศบาลกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็อสมนะครับท่านเข้ามาช่วยเหลืออสมบ้านบูรพาไม่ว่าจะเป็น ทางด้านนะครับพัฒนาชุมชนนะครับอำเภอเมืองบึงกาฬท่านก็ลงมาช่วยอยู่ตลอดนะครับเป็นหัวหน้าทีมอีกทีมหนึ่งที่เขามาลงช่วยเหลือ ครับก็สุดท้ายนะครับก็ขอฝาก สำหรับผู้ที่ตกเกณฑ์นะครับสำหรับผู้ที่ตกเกณฑ์ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองบ้าง แล้วก็มีอะไรก็ให้บอกนะครับบอกทางผู้ใหญ่บ้านหรือว่าทางหัวหน้าพชเพราะเราจะได้ร่วมกันครับช่วยกันผลักดันให้ผ่านไม่ให้มีตกเกณฑ์ในบูรพานะครับไม่ให้มีตกเกณฑ์ในบูรพาครับขอบคุณครับ
รวมพลังขจัดความยากจน